ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับผมที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมวันนี้มีสินค้านะครับเกี่ยวกับตู้ลำโพงและก็ดอกลำโพงนะครับผมมากมากมายนะครับหลายยี่ห้อนะครับมาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับผมครับผมก่อนอื่นนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับผมย้ำนะครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็จะเป็นศูนย์ แปด เก้านะครับสี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้ก็ผ่านได้เลยเด้อพี่น้องครับผมไม่ว่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากตัวนี้นะครับผมเป็นหม้อดึงไฟนะครับผมสยามนีออนนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นหกสิบแอมป์นะครับผมตัวนี้ก็มีปลั๊กมีอะไรมาให้พร้อมนะครับผมมีทั้งปลั๊ก แล้วก็สายไฟสะพานไฟนะครับผมแล้วก็มีวัดโวลต์นะครับผมนี่ครับจะเป็นวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับผมเป็นดิจิตอลนะครับมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมมีสายให้พร้อมเลยนะครับผมตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม แต่ก็มาดูที่ ตู้นะครับผมตู้เป็นตู้ อาร์ ซี เอฟ นะครับตู้ อาร์ ซี เอฟ สิบห้า นิ้วนะครับผมตัวนี้หูจับเป็นหูจับ เจ บี แอล นะพี่น้องนี่ครับหูจับ เจ บี แอล นะครับ ครับผมแล้วก็นี่ครับ เบ้าเสียบก็จะเป็นเบ้าเสียบคู่แบบนี้นะครับเป็นเบ้าเสียบคู่นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับนี่ครับผมมีทั้งหมดสี่ใบเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับผมนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหน้านะครับผมก็จะนะครับผมด้านหน้าก็จะใส่เป็นปากแบบนี้นะครับผมเป็นปากแตรนะครับปากแตรขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับหรือท่านไหนจะเอาไปดัดแปลงเอาก็ได้เด้อตัวนี้ครับผมดัดแปลงใส่เป็นแรมตองแปดก็ครับผมทำเบ้าใส่เอานะครับตัวนี้เป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมตัวนี้งานสวยนะครับงาน ซี เอ็น ซี นะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเบ้าเสียบแบบนี้เลยนะครับผมมี พรมนะครับมีพรม ซับเสียงนะครับนี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับพี่น้อง ครับผมนี่ครับ นี่ครับหูจับจะเป็นหูจับ เจ บี แอล นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเพจใหญ่นะครับนี่ ครับผมนี่ครับงานสวยๆเลยนะครับผมเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลสีระเบิดนะครับ หูจับเป็นหูจับเหล็กนะครับตะแกรงเป็นตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มอย่างหนาเลยครับตัวนี้ครับผม ครับผมเป็นตะแกรงปั๊มหนามากครับตัวนี้ครับผม หนากว่าทั่วๆไปตามท้องตลาดนะครับตัวนี้บอกเลยว่าหนาครับ ครับผม นี่ครับเป็นตะแกรงอย่างหนาเลยนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อครับผมขอเปิดราคาพร้อมจัดส่งนะครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับตู้เปล่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับ ครับผมมีเบ้าเสียบให้ทุกตัวนะครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมเป็นตู้เปล่าสิบห้านิ้วตะแกรงปั๊มนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลสีระเบิดนะครับแล้วก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้จะเป็นตู้สิบสองนิ้วนะครับผมหนึ่งคูณหนึ่งนะครับตัวนี้พร้อมใช้งานเด้อครับผมนี่ครับสวยๆนะครับนี่ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ครับผมผมทำคลิปนะครับลอง มิกเซอร์อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับผมตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ตัวนี้พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมราคานี้จะส่งพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับนี่ครับ ครับผมดูด้านหลังนะครับนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นเพจแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมสภาพ นะครับก็ตามที่เห็นนะครับพี่น้อง ครับผมตัวนี้ ครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมใช้งานเด้อนี่ครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้ว W นะครับเป็นตู้ W แปดแปดนะครับ ดับเบิลยู แปดแปด นะครับตัวนี้เป็นขอบเหล็กนะครับตัวนี้ขอบเหล็ก นี่ครับผมหูจับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ท่านไหนต้องการพร้อมใช้งานนะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับหรือว่า จะ รับเป็นตู้เปล่าก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ครับผม ครับผมตัวนี้ก็เฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองเด้อท่านไหนไม่สะดวกก็ครับผมไม่ว่ากันนะครับผมแล้วก็มาดูที่ตู้สิบห้านิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับหูจับเป็นหูจับเหล็กนะครับตู้นี้เป็นตู้ออเดอร์หกนะครับผมตัวนี้ผมแกะด้านหน้าให้ดูนะครับนี่ครับ ครับผมเป็นงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้เปิดราคาพร้อมจัดส่งนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่ง ทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่ตู้นะครับตู้สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้เป็นตู้ เจ บิน แฟดนะครับ เจ บิน แฟด นี่ครับผมเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับหนาๆตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับผมดอกจะเป็นดอก P Audio นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น พี ซี เอ็ม พี ซี เอ็ม ตูดำนะครับตัวนี้ พี ซี เอ็ม ตูดำนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเฉพาะท่านที่ ครับผมสามารถเข้ามารับเองได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างหนักนะครับ หน้าก็จะเป็นหน้าผ้าแบบนี้เลยนะครับเป็นหน้าผ้าแบบนี้เลยสวยๆนะครับนี่ครับ ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับผมราคานี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็มาดูที่ตู้ บี พัน นะครับตู้ บี พัน สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้ เป็นตู้บริษัทนะครับของ Pro Eurotech นะครับพี่น้องนี่ครับเป็นตู้เปล่านะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับ เป็นตู้จากโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะมี เบ้านะครับเบ้าสำหรับเสียบขามอนิเตอร์นะครับที่อยู่ด้านบนนะครับนี่ครับ ครับผมตัวนี้นี่ครับสภาพสวยๆนะครับให้เห็นภายในกันชัดๆเลยนะครับผมตัวนี้ ครับผมก็จะมีแค่สองใบเด้อพี่น้องมีสองใบครับผมเป็นตะแกรงปั๊มนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลตะแกรงปั๊มหูจับเหล็กนะครับใบละ สองพัน บาทนะครับผม ครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยวผมเช็คค่าส่งให้นะสำหรับท่านที่ต้องการให้ส่งเด้อราคา สองพัน บาทรับเองนะครับผมส่วนค่าส่ง พี่น้องท่านไหนต้องการให้ส่งก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมเช็คขนส่งให้นะครับผมแล้วก็ตัวล่างนะครับผมตัวล่างเป็นตู้ โบวี่นะครับโบวี่ของช่างน็อตนะครับช่างน็อตมหาสารคามด้วยตัวนี้ครับผมเป็นตู้ขอบเหล็กไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมเป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ นี่ครับผมเป็นตู้ของช่างน็อตนะครับ ครับผมสภาพสวยๆนะครับตัวนี้นะครับผม อ่าเฉพาะท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับผมตัวนี้ใบละ สองพัน บาทนะครับใบละ สองพัน บาทนะครับเดี๋ยวต่อไปนะผมพามาดูด้านในนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ครับผมด้านในนะครับผมมาเริ่มจากตู้นี้ก่อนนะครับผมตู้นี้นะครับผมเป็นตู้แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเป็นของอาจารย์โจ้นะครับนี่ครับ ครับผมแผ่นดินไหวยี่สิบเอ็ดนิ้วของอาจารย์โจ้นะครับผมท่านไหนต้องการขนาดตู้นะครับผมสามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับผมทักไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับไลน์ก็เป็นเบอร์ตามที่แจ้งไปเมื่อข้างต้นนะครับผมศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมตัวนี้เป็นแผ่นดินไหวอาจารย์โจ้นะครับนี่ครับ ครับผมของค่ายพงพิทักษ์นะครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้วเด้อนี่ครับผมใบละ สองพัน บาทนะครับผมใบละ สองพัน บาทนะครับอันนี้ก็เฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองนะครับผมแล้วก็ตู้นะครับแผ่นดินไหวนะครับผมตัวนี้เป็น อ่าแผ่นดินไหวนะครับนี่ครับสีสวยเลยนะครับขอบเหล็กนะครับ นี่ครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนนะครับ นี่ครับผมงานสวยๆนะครับตัวนี้มีทั้งหมดสี่ใบนะครับตัวนี้เป็นแผ่นดินไหวสิบแปดนิ้วนะครับแผ่นดินไหวสิบแปดนิ้วนะครับผมเป็นขอบเหล็กนะครับสีสวยเลยนะครับนี่ครับท่านไหนสนใจนะครับใบละ สองพัน บาทนะครับผมราคานี้รับเองเด้ออันนี้นะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองนะครับเพราะว่าน้ำหนักมัน ประมาณหกสิบกิโลครับประมาณหกสิบห้ากิโลนะครับผมถ้าค่าส่งก็จะ ปาเข้าไปประมาณหกเจ็ดร้อยนะครับพี่น้องผมว่ามันค่อนข้างสูงครับอันนี้ครับผมอ่าสำหรับท่านที่ ครับผมสะดวกมารับเองดีกว่านะครับผมครับผมรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับหรือท่านไหนต้องการให้ส่งจริงๆนะครับผมหรือว่าสู้ค่าส่งได้ก็ไม่เป็นไรครับจะส่งให้ได้นะครับสำหรับตู้นะครับ นี่ครับผม แผ่นดินไหวสิบแปดนิ้วนะครับผมท่านไหนต้องการขนาดก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมหรือว่าครับผมจะ ทักไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมแจ้งไปทางไลน์เด้อครับผมแล้วก็ ดอกแหลมนะครับผมดอกแหลมนะครับเป็นดอกแหลม เจ บี แอล นะครับตัวนี้นะครับเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับผมนี่ครับ ครับผมเป็นดอกแหลมสีสวยนะครับแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นถอดออกมาจากตู้นะครับตู้ เจ บี แอล นะครับพี่น้องนี่ นี่ครับตัวนี้ก็ขนาดน่าจะประมาณ ไว้น่าจะเป็นไว้น่าจะพอๆกับไว้คอม สี่สี่ นะครับตัวนี้ ครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมท่านไหนสนใจเด้อครับผมแหลมครับแหลมคอมนะครับแหลมคอม เจ บี แอล นะครับผม นี่ครับผมนี่ครับด้านหน้าก็จะใส่เป็น นะครับ ปากเกลียวนะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นปากเกลียวแบบนี้เด้อครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับหรือว่าท่านไหนอยากได้นะครับครับผมเป็นแหลมคอมนะครับ เสียงดีๆนะครับตัวนี้นะครับผมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับเปิดราคาเด้อครับผมดอกละห้าร้อยบาทนะครับดอกละห้าร้อยบาทพร้อมจะส่งนะครับราคานี้พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมนี่ครับผมเป็นของแท้แน่นอนนะครับผมนี่ Made in ยู เอส เอ นะครับผมเป็นแหลมคอม ครับผม ไว้น่าจะเป็น สี่สี่ นะครับน่าจะเป็นคอม สี่สี่ เด้อนี่ครับผมประมาณนี้นะครับผมครับผมถ้าไว้ขาดก็น่าจะใช้คอม สี่สี่ แปลงได้อยู่นะครับผมนี่เป็นรุ่น สองสี่ห้า เจ บี เอฟ นะครับผมนี่ครับเป็นของ เจ บี แอล นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับดูกันจะชัดนะครับพี่น้องแล้วก็ต่อไปนะครับผมมาดูที่ดอกลำโพงกันบ้างนะครับผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับผมดอกเป็นดอกนาโนวานะครับ นาโนวาเป็นรุ่น เอ็น วี หนึ่งห้าหกสี่ นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นสี่ร้อยวัตต์นะครับดอกเป็นดอกเดิมๆเด้อพี่น้องครับผมแต่เจ้าของเดิมนะครับ พ่นหมวกนะครับพ่นพ่นหน้าหมวกมานะครับผมก็เลยดูหมวกไม่ค่อยสวยนะครับแต่ก็เดิมๆนะครับผมยังไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ครับผมท่านไหนสนใจนะครับผม ดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมีทั้งหมดสองดอกเด้อแต่ก็มาที่ดอก เอ็น พี อี นะครับผมดอก เอ็น พี อี สิบห้านิ้วนะครับ ครับผมนาโนวาก็เป็นสิบห้านิ้วนะครับผมสิบห้านิ้วสี่ร้อยวัตต์นะครับ ส่วน เอ็น พี อี นะครับตัวนี้เป็น เอ็น พี อี สิบห้านิ้วนะครับผมวัตต์อยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะครับผมเป็นรุ่น หนึ่งห้า เอ เจ็ดห้า นะครับตัวนี้เป็นไว้สามนิ้วนะครับผมเป็นโครงหล่อนะครับผม เอ็น พี อี โครงหล่อสิบห้านิ้วนะครับครับผมสภาพเดิมๆนะครับสวยๆนะครับตัวนี้สวยมากครับพี่น้องนี่ ครับผมนี่สวยทั้งสี่ดอกเลยครับผมไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ไว้เดิมๆนะครับผมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ดอกสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้ว Eminence นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น Kappa Pro นะครับ Kappa Pro สิบห้า เอ นะครับครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปสิบห้านิ้วนะครับนี่ นี่ครับผม Kappa Pro สิบห้า เอ นะครับผมเป็น โครงหล่อนะครับผมโครงหล่อ Eminence นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับดอกเดิมๆนะพี่น้องนี่นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ครับผมให้ดูกันชัดๆนะครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับ งานสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็น ครับผมของ ยี่ห้อนะครับ Eminence นะครับ Eminence นะครับตัวนี้ เป็น ตัวนี้ก็จะนี่ครับผมดีไซน์ นี่ครับผม and อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับผมตัวนี้ design in ยู เอส เอ นะครับผมนี่ครับ ครับผมท่านไหนต้องการดอกนะครับสิบห้านิ้วคุณภาพสูงๆนะครับตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมจบๆนะครับตัวนี้สิบห้านิ้ว Eminence นะครับเป็นรุ่น Kappa Pro นะครับสิบห้าแอมป์นะครับครับผมตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่นะครับดอกละ สองพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับดอกละ สองพัน บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมมีทั้งหมดสี่ดอกเด้อพี่น้องครับผมแล้วก็มาดูที่ ดอกสิบห้านิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นสิบห้านิ้วโครงหล่อนะครับไว้สามนิ้วตัวนี้ผมถอดออกจากตู้ Nexo นะครับถอดออกจากตู้ Nexo ครับเป็นดอกเดิมๆนะครับผมยังไม่เคยซ่อมนะครับนี่ครับ เป็นดอกขนาดหกเหลี่ยมนะครับเป็นดอกหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนะพี่น้องเป็นแปดเหลี่ยมนี่ครับ ครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าใครสนใจเด้อตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ดอก พี เอ นะครับผมตัวนี้เป็น พี เอ สี่ร้อย วัตต์นะครับผมตัวนี้ครับผมเป็นดอกตัวนี้น่าจะเป็นดอกส่งนอกนะครับพี่น้องครับผมไม่ บ้านเราไม่ไม่ค่อยเจอในท้องตลาดนะครับตัวนี้ครับผมน่าจะเป็นตัวส่งนอกนะครับ นี่ครับผมเป็นรุ่น พี เอ สี่ร้อย นะครับผมวัตต์อยู่ที่เจ็ดร้อยวัตต์นะครับตัวนี้วัตต์สูงนะครับ ครับผมตัวนี้เป็น mid bass นะครับเป็น mid bass นะครับก็สามารถลง High Power Mid Bass อ่ะสามารถ ลงความถี่ได้ทั้ง เบสทั้งกลางเลยนะครับตัวนี้นะครับผม ครับแม่เหล็กใหญ่ๆนะครับผมเป็นรุ่น พี เอ สี่ร้อย นะครับ พี เอ สี่ร้อย นะครับวัตต์อยู่ที่เจ็ดร้อยวัตต์เด้อตัวนี้ครับผมราคานะครับผมดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ดอกสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้ว เอ็ม เอส นะครับตัวนี้นี่ครับสิบแปดนิ้ว เอ็ม เอส นะครับเป็นรุ่น พี เอ สิบแปด นะครับ หนึ่งแปดแปดแปด พี เอ นะครับผมนี่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมตัวนี้ครับผมตัวนี้น่าจะเคยซ่อมมาแล้วนะพี่น้องครับผม ครับผมตรงหมวกตรงตรงหมวกมีรอยแกะนะครับ มีรอยแกะเดี๋ยวดูดูที่คอนิดนึงนะครับ ครับผมแต่คอสวยเนอะพี่น้องนี่ ครับผมตรงคอสวยนะครับ ตรงตรงคอดูเหมือนไม่เคยรื้อนะครับ ครับบางทีอาจจะหมวกหลุดนะครับพี่น้องครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ครับผมดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทย แล้วก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมเป็นดอกโปรยูโรเทคนะครับนี่ครับ เป็นดอกโปรยูโรเทคสิบแปด นิ้วนะครับ ผมตัวนี้เป็นดอก แปด โอห์มนะครับไว้สี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เด้อพี่น้องนี่นี่ครับผมเป็นดอกโครงหล่อนะครับของของบริษัทโปรยูโรเทคนะครับนี่ครับ ดอกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผมดอกละ สองพัน บาทนะครับ ผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยเด้อท่านใดสนใจนะครับ แล้วก็มาที่ดอกนะครับ ผม สิบแปด นิ้วนะครับ Challenger นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ผม Challenger หกห้าศูนย์ นะครับ หกห้าศูนย์ อี แอล นะครับ เป็นรุ่นโมเดล ซี หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อี แอล นะครับนี่ครับ นี่ครับผมท่านใดสนใจเรื่องตัวนี้นะครับผมผ่านมือหมอมาแล้วนะครับ ผม นี่ครับผมผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ ผมแต่ก็ไม่เบียดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ ผมนี่ ครับผมไม่เบียดนะครับ พี่น้องใช้งานได้ปกตินะครับ ผมทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ ผมดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ผมใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ ผมไม่เบียดนะครับ แต่ก็มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะเป็นดอก Nexon นะครับ Nexon ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นไว้ห้านิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น สองหนึ่ง พี ห้า วี สอง นะครับ ผมอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น ไว้ห้านิ้วนะครับ เป็นไว้ห้านิ้วนะครับ ผมตัวนี้ มีกำลังวัตต์บอกไหมพี่น้องนี่ ครับผมไม่มีกำลังวัตต์บอกเลยพี่น้องนี่ครับผมตัวนี้ครับผมเป็นดอก Nexon นะครับ ผมนี่สภาพสวยๆเลยนะครับนี่ ครับผมดอกเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับ สภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้น้ำหนักเยอะมากครับผมค่อนข้างหนักเลยนะครับ ผมท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ผม Nexon นะครับ เป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ห้านิ้วนะครับ ผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อดอกนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมวันนี้ก็มีสินค้านะครับเข้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับ ผมเพียงเท่านี้เด้อท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมท่านไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมสวัสดีครับ